ดโมงเจ็ดนาทีครับ เรียบร้อยครับแปดโมงเจ็ดนาที น้ำหนักศึกมวยไทยเจ็ดสีวันนี้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยอาทิตย์ที่สิบเก้าตุลาคมสองห้าหกเจ็ด ก่อนอื่นไปดูผลอาทิตย์ที่ผ่านมาครับผลอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ ไม่ดีครับไม่ดี ชนะตัวเดียวครับ ชนะศิลาชัยดับชานกองปราบครับคู่แรกเนี่ยชนะคะแนนจงอางดำสิงห์มาวินเราชนะแค่คู่นี้คู่เดียว คู่ที่สองครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูล แพ้คะแนนดอกไม้ ไฟท็อปแฟรี่ยิม ไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยคู่นี้เราแพ้ครับคู่สามทีเด็ดช้างนครศรีโดนนับครับแพ้คะแนนจอมโหดเจพีพาวเวอร์คู่นี้เราก็แพ้ครับเราแพ้สองตัวและคู่เอกครับอัตชัยกีฬาสปอร์ตเสมอหยกคีรีทีเอ็มมวยไทย มวยคู่นี้เราเสมอครับอาทิตย์ที่แล้วชนะหนึ่งแพ้สองเสมอหนึ่งครับ มาดูข้อมูลอาทิตย์นี้ครับศึกมวยไทยเจ็ดสี สดๆเลยตอนนี้เขากลับหมดแล้วเหลือผมคนเดียว นั่งอยู่ช่องเจ็ดสี เดี๋ยวค่อยมาใหม่บ่ายสองครับบางคนเนี่ยมาพร้อมผมเนี่ยจะรอดูมวยไทยเจ็ดสีต่อ เนี่ยยังมีสมาชิกนั่งอยู่ประมาณ คนถึงสองคนครับเพื่อที่จะรอ บ่ายรอจนถึงบ่ายสองครึ่งอ่ะ กว่าจะได้กลับก็สี่โมงอ่ะ ส่วนผมเดี๋ยวก็กลับละอ่ะมาอัปเดตครับ มวยไทยเจ็ดสีคู่ที่หนึ่งวันนี้ครับ นินผ้าเบรกคอมแพคพบกับวัชระชัยแอสสันป่าตองพิกัดที่พบกันหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ ไม่ปกตินะหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับ น้ำหนักเมื่อเช้าครับนินมาสอบที่หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหนึ่งก็ลดน้ำหนักที่ หนึ่งปอนด์ หนึ่งจุดหนึ่ง ใช้เวลาลดประมาณ รวบเอาแบบรวบรัดไปเลยนะจะกี่พอยก็ตามเอารวบรัดไปเลย นินนี่ใช้เวลาลดประมาณ เกือบเกือบชั่วโมงครับก็ได้ตามพิกัด ส่วนวัชระชัยเนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้ามาได้หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหกวัชระชัยก็น้ำหนักขาด ศูนย์จุดสี่ ครับ นินนี่อายุสิบหกย่างสิบเจ็ดวัชระชัยอายุยี่สิบสี่ปีโอ้โห ปีหน้าก็จะเข้าเป็นเจเพศ ส่วนสูงของนินพระเบรกคอมแพคครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า วัชระชัยสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นินสูงเกิน ร้อยกว่าห้าเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆของนินครับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดวัชระชัยห้าสิบเก้า หกสิบ วัชระชัยน้ำหนักปล่อยเยอะกว่า เยอะกว่าประมาณหนึ่งกิโลหรือสองปอนด์ ชกมวยมาทั้งหมดของนินครับแปดสิบเอ้ยสี่สิบบวกครับวัชระชัย ร้อยบวกโอ้โหการชกมวยนี่มันต่างกันคนละเรื่องเลยวัชระชัย ร้อยกว่าส่วนทางด้านนินสี่สิบกว่าไฟล่าสุดของนินพาเบรกคอมแพคครับ แพ้คะแนนฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวที่อ้อมน้อยครับวันนั้นเป็นท็อปคิงครับพิกัดที่ชกกัน หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับวันที่แพ้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดวันนี้ชกหนึ่งร้อยสิบเก้าส่วนทางด้านวัชรชัยไฟล่าสุดชนะ น็อก ยอดศิลป์ ยอดศิลปะรถสวยจากเกตครับวันนั้นหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับวัชรชัยเด็กหนุ่มจากโคราช นินพระเบกคอมแพคเด็กหนุ่มจากสุราษฎร์ธานี ตลาดหลักทรัพย์ณเวลานี้อยู่ที่วัชรชัยห้าสามโอ้โหมวยคู่นี้ห้าสาม ห้าสามนี่หนักแรงหนักแรงนี่มันอยู่ที่ทางด้าน วัชรชัยนะวัชรชัยประสบการณ์เก๋าเกม ทุกสิ่งทุกอย่าง ดีกว่าทุกอย่างเลยคำว่าดีกว่าทุกอย่างนี่ประสบการณ์ อายุชั่วโมงบิน ลูกหนักลูกแรงโอ้โหคู่นี้ ชอบไปที่ ตลาดทรัพย์ห้าสามนี่ก็ยังชอบไปที่มวยหนักแรงอย่างวัชรชัยครับมีสิทธิ์ที่จะกดนับน็อกได้ครับอ่าต่อมาคู่ที่สองครับคู่ที่สองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์หรือฟีโน่ชอเกตวินาพบกับเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง น้ำหนักเมื่อเช้าครับ เอฟ สามสิบห้า มาสอบเกินที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกครับสอบเกินหนึ่งปอนด์ ส่วนทางด้านเสมอสิงห์เนี่ย เกิน ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ของเสมอสิงห์นี่ลดใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีส่วนทางด้าน เอฟ สามสิบห้า หนึ่งปอนด์นี่ใช้เวลาลดอยู่ประมาณยี่สิบนาทีได้ก็ผ่านตามพิกัดครับมาดูอายุครับ เอฟ สามสิบห้า สิบเก้า ปีเสมอสิงห์ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง เอฟ สามสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เสมอสิงห์ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่ากันเป๊ะ น้ำหนักปล่อยๆครับไฟนี้ เอฟ สามสิบห้า หกสิบเอ็ดเสมอสิงห์หกสิบสอง คุมน้ำหนักมาชกในไฟนี้ของ เอฟ สามสิบห้า สี่ถึงห้า โลเสมอสิงห์ห้าโลครับ การผ่านมวยทั้งหมดของ เอฟ สามสิบห้า ห้าสิบ บวกเสมอสิงห์เจ็ดสิบ บวกเสมอสิงห์ก็เหนือกว่า ยี่สิบ ยี่สิบ ไฟ ไฟล่าสุดของ เอฟ สามสิบห้า ครับชนะคะแนนพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ที่ช่องเจ็ดสีครับวันนั้นชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์วันนี้มาชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนทางด้านเสมอสิงห์ครับไฟล่าสุดชนะน็อกทองพยัคฆ์ จอมโหดออโต้อาวันที่ กำแพงเพชรหรือเพชรบูรณ์นี่แหละเด็กบอกมาไอ้เพชรเพชรนี่แหละกำแพงเพชรหรือเพชรบูรณ์นี่พิกัดวันนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ก็พิกัดวันนี้ครับแต่วันนั้นชกกลางคืน เสมอสิงห์เด็กหนุ่มจากสุรินทร์ทางด้าน เอฟ สามสิบห้า เด็กหนุ่มจากบุรีรัมย์ครับผมอ่ะผมลืมบอกเนื้อตัวคู่แรกคู่แรกนินกับวัชระชัยเนื้อตัววัชระชัยจะสวยกว่าประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นินความสวยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม คู่นี้ เอฟ สามสิบห้า เสมอสิงห์นี่โอ้โห เป็นอะไรที่พูดตรงๆว่า สูสีครับ คู่นี้สูสีมาก ทรงมวยมันคล้ายกันทุกอย่าง แต่จังหวะ จังหวะช่วง ผมว่าเจ้าเจ้าฟีโน่หรือ เอฟ สามสิบห้า มันจะไปก่อนจะดูดีกว่าแต่แพ้ชนะก็ไม่รู้นะ แต่ว่าจะจะไปก่อนนะไปก่อนทำให้เรามีเวลาขยับขยายได้นะคู่ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยเสมอสิงห์ก่อนชกณเวลานี้นะ ตอนนี้ แปดโมงสิบสามนาทีครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ เอฟ สามห้า ห้าสี่ เสมอสิงห์มีอัดฉีด สองแสนนะทำเป็นเล่น สองแสน บาทมาบอกกันน่าจะช่างเลย บอกกันล่าสุดเนี่ยแล้วก็แยกย้ายกันกลับเสมอสิงห์มี มีตัวเงินมา ไม่ใช่ตัวเงินมาเล่นครับตัวเงินอัดฉีดเสมอสิงห์สองแสน อ่ะ มวยคู่นี้ครับผม มองรูปมวยทรงมวยเอาแบบละเอียดเลยมวยคู่นี้ครับ เอฟ สามสิบห้า ไม่เสียเปรียบครับไม่เสียเปรียบเลยสามยกไม่เสียเปรียบ จุดที่ เอฟ สามสิบห้า จะโดนคือ ศอก อ่าศอกลูกศอกลูกหนักลูกแรงเนี่ยมีนับมีน็อกไหมมีแบบมีแผลเจ็บแผลเจิมแบบ เจ็บขาหรือโดนนับไหมแต่ว่าถ้าไม่มีเสียดสีกันแล้วเนี่ยสามยกผมว่า ก็ เอฟ สามสิบห้า มันจะไปก่อนครับตรงนี้อ่ะคู่นี้ครับชอบม้าตีนต้นอย่าง เอฟ สามสิบห้า ครับถ้ามันไปปลายแล้วมันเหตุการณ์ไม่ค่อยดีก็ขยับขยายกระโดดออกได้ครับคู่ที่สองชอบไปที่ เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์ครับ ต่อมาคู่ที่สามครับเหนือสิงห์สิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์พบกับเพื่อไทยพอพนมพร พิกัดที่ชกกันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปอนด์เหนือสิงห์เมื่อเช้าครับมาสอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดสี่ เกิน สามจุดสี่ ครับสามปอนด์สี่ ส่วนเพื่อไทยเนี่ยมาสอบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหก เกิน ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก ของเพื่อไทยนี่ใช้เวลาลดประมาณ ยี่สิบ นาทีส่วนทางด้าน เหนือสิงห์นี่เกินสามปอนด์สี่นี่รู้ตัวว่าเกินเยอะวิ่งคนแรกเลยวิ่งตั้งแต่ วิ่งตั้งแต่ตีห้ากว่าๆแล้วก็มาชั่งประมาณรอบสองรอบก็ได้ตามพิกัดครับใช้เวลารวมทั้งหมดของเหนือสิงห์ทั้งหมดนี่น่าจะอยู่ที่สองชั่วโมงกว่าก็ได้ตามพิกัด ถามว่าสภาพเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยไม่อิดโรย สภาพดูดีครับ แต่การชกสองไฟล่าสุดของเหนือสิงห์เนี่ยเขาชกชนะยอดภูผาอบตโนนทองยอดภูผาเพชรเจ็ดเพชรชนะคะแนนทะเลทอง ทะเลทองวันนั้นค่ายอะไรทะเลทองเนี่ย ก็จำไม่ได้ แต่ว่าสภาพสองคนนี้วันนั้น ไม่เหมือนเพื่อไทยวันนี้นะ ผมว่าสภาพสองคนนั้นวันนั้นไม่ดีครับ วันนี้มาก็ มาดูครับเจอมวยที่สูงยาวอ่ะ น้ำหนักลดน้ำหนักสุดท้ายของ เหนือสิงห์ก็ขาด ศูนย์จุดสอง ลดจนขาด ส่วนทางด้านเพื่อไทยก็พอดีครับมาดูอายุครับเหนือสิงห์ยี่สิบสองเพื่อไทยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อายุเพื่อไทย อายุเพื่อไทยเป็นพี่ปีสองปี ส่วนสูงครับเหนือสิงห์สูงหนึ่งร้อยแปดสิบผมว่าเหนือสิงห์สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนี่สูงแล้ว เพื่อไทยสูงกว่าเก้าเซนติเมตรครับเพื่อไทยสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าา น้ำหนักปล่อยๆของเหนือสิงห์ครับ เจ็ดสิบแปดเพื่อไทยเจ็ดสิบสี่โอ้โห เพื่อไทยแบกน้ำหนักเหนือสิงห์ แปด เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่กับเจ็ดสิบแปดเพื่อไทยแบกน้ำหนักวันนี้แปดปอนด์ แปดปอนด์แต่ว่าอย่าลืมนะให้มาดูน้ำหนักคุมด้วยไม่ใช่ว่าแบกปุ๊บจะได้เปรียบนะ เหนือสิงห์ครับวันนี้คุมน้ำหนักมาชก แปดกิโลครับสิบหกปอนด์ครับ ส่วนเพื่อไทยคุมมาสี่ สี่กิโล คนหนึ่งคุมคุมแปดปอนด์คนหนึ่งคุมสิบหกปอนด์ แปดโลกับสี่โลคุมน้ำหนักเยอะครับวันนี้ ชกมวยมาทั้งหมดของเหนือสิงห์เนี่ยห้าสิบบวกเพื่อไทยแปดสิบบวกไฟล่าสุดเหนือสิงห์ชนะคะแนนทะเลทองหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอนด์ ไฟล่าสุดชกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันนี้ก็มาสอบหนึ่งร้อยห้าสิบแปด วันนี้ต้องชกหนึ่งร้อยห้าสิบห้าส่วนไฟล่าสุดของทางด้านเพื่อไทยนี่ แพ้คะแนนดานิเอลโรดริเกสที่ ราชดำเนินวันนั้นชกกันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับ คู่นี้อีสานเจออีสานครับเหนือสิงห์เด็กหนุ่มจากอุบลราชธานีเพื่อไทยเด็กหนุ่มจากชัยภูมิ ตลาดหลักทรัพย์ณเวลานี้อยู่ที่ต่อรองไทยต่อรองสูสีกันมากครับผม อ่ะ คู่นี้ครับ ทรงมวยเนี่ยผมว่าเหนือสิงห์เนี่ยต้นๆก็ ตั้งสู้ได้ มีสิทธิ์ที่จะ ใช้ลูกหมัดใช้ลูกเตะลูก ลูกจังหวะทำลายจังหวะในมวยฝีมือเนี่ยให้เพื่อไทยเสียศูนย์ได้แต่ถ้า ช่วงต้นๆไม่มีไม่ดูว่ากินไม่ได้ในจะจะสู้ไม่ได้เพื่อไทยเนี่ยชกได้สองแบบ นอกนอกพอชกได้ไม่ใช่ว่าเก่งนะพอชกได้แต่ถ้านอกสู้ไม่ได้ยังมีในส่วนทางด้านเหนือสิงห์นอกต้องชนะถ้าในถ้านอกไม่ชนะในเสียเปรียบแน่ๆเพราะว่าวันนี้เพื่อไทยมาใหญ่จริงๆครับ เนื้อตัวความสวยงามครับ พอๆกันครับห้าสิบ ห้าสิบความมั่นใจห้าสิบ ห้าสิบสดใสทั้งคู่ครับ มวยคู่นี้ก็ ชอบไปที่มวย สูงใหญ่อย่างเพื่อไทยปะ กัดฟันน่ะต้องว่ากัดฟันจะให้เป็นทีเด็ดไม่เด็ดหรอกเพราะว่า เหนือสิงห์มันลดน้ำหนักสามปอนด์กว่าก็จริงแต่ว่า มันสบายสบายยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะผมสัมภาษณ์ยังไม่มีอาการอะไรเลยอ่ะ อ่ะคู่นี้ก็ชอบไปที่เพื่อไทยพอพนมพรครับนิดหน่อยครับไม่ได้ชอบอะไรเยอะมากมาย ต่อมาคู่เอกครับ คู่เอกวุฒิไกรวจักรวุฒิพบกับขุนยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพล ยอดขุนศึกสิทธิ์แก้วประพลมาแทนนะมวยมาแทนทางด้านด่วนหนึ่งชูทางด่วนนะครับ พิกัดที่ชกกันหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์สี่สิบปอนด์นี่เพื่อไทยมาร้อยโทษทีครับวุฒิไกรมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหก เกิน ศูนย์จุดหก เกิน ศูนย์จุดหก ของวุฒิไกรนี่ลดประมาณ ร่วมๆสี่สิบนาทีส่วนทางด้านยอดขุนศึกครับยอดขุนศึกนี่ สอบ สอบ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสอง ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสอง เนี่ยชั่งจริงได้หนึ่งร้อย สามสิบเก้าจุดหกขาดนะขาด ศูนย์จุดสี่ นะอ้าวทำไมขาดทำไมเฮ้ยทำไมสอบ ไอ้ยอดขุนศึกนี่ใส่กางเกงสองตัว ปกติสอบเขาจะใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวตัวนี้ใส่กางเกงโคตรกางเกงแบบเท่มากกางเกง ค่อนข้างมีน้ำหนักแล้วก็กางเกงในแล้วก็กางเกงสามตัวนะมันก็เลยกลายเป็นว่าสอบ สอบกับชั่งจริงไม่ balance กันพอตัดน้ำหนักกางเกงในและกางเกงข้างนอกออก มันก็ค่อนข้างเยอะก็กลายเป็นขาด ศูนย์จุดสี่ ครับ มาดูอายุของวุฒิไกรครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีทางด้านยอดขุนศึก อายุ สิบเจ็ด ปีส่วนสูงวุฒิไกรสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ทางด้านยอดขุนศึกสูง หนึ่งร้อยแปดสิบโอ้โห วัยวุฒิไกรสูงแล้วมาเจอตัวนี้สูงกว่าร้อยกว่าห้าเซนครับน้ำหนักปล่อยๆในไฟต์นี้ของวุฒิไกรหกสิบเก้าครับยอดขุนศึกหกเจ็ด หกแปด วุฒิไกรสูงกว่าหนึ่งกิโล คุมน้ำหนักมาชกในไฟต์นี้ของวุฒิไกรหกกิโลทางด้านยอดขุนศึกคุมสามกิโล คู่นี้ก็แปลกนะ เพราะว่าเวทนี้มันเป็นเวทของยอดขุนศึกนะแต่ยอดขุนศึกกับคุมน้ำหนักน้อยกว่า วุฒิไกรกับคุมเยอะกว่า การผ่านมวยทั้งหมดของวุฒิไกรร้อยบวกครับยอดขุนศึกห้าสิบบวกไฟล่าสุดวุฒิไกร ชกมวยวันลุมพินีครับชนะน็อกยกที่หนึ่งครับ ฝรั่งครับผมจำชื่อไม่ได้ร้อยสามสิบหกปอนด์ส่วนทางด้านไฟล่าสุดยอดขุนศึกแพ้น็อกรุ่งแสงตะวันที่ราชดำเนินร้อยสามสิบเก้าปอนด์วันนั้นเด็กมาไม่เต็มบอกแล้วเด็กเป็นเด็กเป็นสี สภาพไม่เต็มร้อยครับที่แพ้น็อกรุ่งแสงตะวัน ยอดขุนศึกเด็กหนุ่มจากชุมพรเด็ก ส่วนทางด้านวุฒิไกรเด็กหนุ่มจากบุรีรัมย์ครับผม ตลาดหลักทรัพย์ณเวลานี้อยู่ที่วุฒิไกรห้าสอง ห้าสองค่อนข้าง เยอะครับพอประมาณห้าสอง เรทนี้ถ้าพูดกันง่ายๆก็ เราไม่ได้ดูถูกนะไม่ว่าจะเป็นทีมงานนักมวยฟังหรือใครฟังอยู่เราจะพูดกันตามเนื้อผ้าตามทรงท่าผิดพลาดใดขอด้วยเรทนี้เหมือนถ้าเป็นถ้าเป็นที่อื่นอะเรทเหมือนเรทนอกเลยอะ เรทแบบนี้อะห้าสองเลยนะวุฒิไกรอะ อ่ะ แล้วเปรียบเทียบกันหลายๆอย่างวุฒิไกรนี่ชกอยู่ร้อยสามห้าสามหกสามห้าสามหกส่วนมวยยอดขุนศึกเขาชกอยู่ร้อยสี่สิบร้อยสี่เอ็ดร้อยสี่สิบร้อยสี่เอ็ดวันนี้มันอยู่ที่เวท เวทนะมันอยู่ที่ทางด้านยอดขุนศึกครับแต่การมาแทนและ บท คำพูดจากพี่ไก่สิทธิ์แก้วบุคคลวันนี้พี่ไก่พามา มีประโยคนึงแล้วกันครับที่ผมผมก็ไม่อยากไม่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 ขอพูดออกอากาศดีกว่า ประโยคที่พี่ไก่พูดอ่าแต่ว่าเราก็เอาความจริงมาเห็นด้วย ความ ความสวยงามของเนื้อตัวก็ วุฒิไกรสวยงามกว่าครับ ผมให้ถึงห้า หกสิบเลยนะหกสิบสี่สิบอะ ความสวยงามของยอดขุนศึกสี่สิบวุฒิไกรหกสิบเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ประโยคนึงเราก็ชอบเราก็จะวิจารณ์ วิจารณ์มา ทางด้านวุฒิไกรอยู่แล้ว ยิ่งประโยคที่ไก่ พูด เราก็ ทำให้น้ำหนักของวุฒิไกรมันหนักขึ้นไปอีกครับมวยคู่เอกชอบไปที่วุฒิไกรวจักรวุฒิครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปก่อนที่จะทวนเดี๋ยวอ่ะดูคอมเมนต์ครับเอา ตั้งแต่คอมเมนต์แรกเลยถามแค่ไหนก็ นั่นครับลองดูสนุกสนุก ฟังหู อาศัยข้อมูลขอบคุณครับ ฟังหูของ ลองดูสนุกสนุก ฟังหูอ๋อครับผมครับ ทักทายครับคุณคุณบุรีครับผม โคราชจุดไหนครับ โคราชหมายถึงอะไรเอ่ย รู้จักที่เดียวเมื่อสามสิบปีสนามสุรนารี ครับผมใช่ใช่ค่ายทหารสุรนารีครับเอาแม่นๆนะพี่โชค ไม่รู้ว่าผมจะแม่นหรือเปล่าวันนี้ สิ่งที่มันแม่นคือข้อข้อมูลข้อมูลเรา เป๊ะเป๊ะทุกอาทิตย์ครับแต่ว่าหลังๆมาเนี่ย หลังๆมาเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งสามหนึ่งสามเดือนสี่เดือนคือสามหนึ่งตลอดแต่หลังๆมานี่โอ้โหไม่รู้เป็นไรอ่ะ มาอยู่ไม่สามหนึ่งก็สองสองแล้วก็ไปหนึ่งสาม เกือบจะศูนย์สี่เฉียดมาหลายครั้ง อาทิตย์นี้ขอให้แบบเฮงๆครับขอให้เข้าทางเราครับนี่พูดไปง่วงไป ตอนนี้ผมง่วงแล้วดีนะลิเวอร์พูลไม่เตะเมื่อคืนนะลิเวอร์พูลเตะเมื่อคืนผมหนักกว่าเดิมอีกไม่ได้นอนแล้วล่ะ เดี๋ยวผมไปนอนนิดนึงเดี๋ยวก็กลับเข้าเวทีครับ สภาพเริ่มนั้น เหนือสิงห์ทำฟอร์มชนะเพื่อไทยไปเจอนาบิล ความตั้งใจไว้ แต่แรกๆการเจอนาบิลก็ต้องเป็นวันครับผม ต้องเป็นวันลุมพินีอย่างเดียวครับเพราะนาบิลชกวันแล้วการที่จะเจอนาบิลก็คือคุณต้องผ่านวันไปก่อนผ่านแล้วไม่ใช่ไฟแรกจะเจอได้ครับไม่มีไม่มีสิทธิ์เจอครับเพราะนาบิลเขา เป็นวันใหญ่ เพื่อไอเนื้อสิงห์อย่างน้อยต้องต้องทำฟอร์มชนะวันลุมพินีประมาณ ห้าถึงหก ไฟครับถึงจะเจอนาบิลได้เพราะรุ่นของนาบิลมันเป็นพวก พวกพวกอะไรอะ แฟเทคอะ ไอชื่ออะไรวะ ชื่อแก่นสวนศศิประภายิมเก่าทำไมผมนึกไม่ออกแล้วก็เจอซุปเปอร์เล็กแล้วก็เจอ พวกซุปเปอร์เล็กแล้วก็อุ้ยหลายอย่างนะรุ่นนาบิลนี่ตัวเก่งเยอะมากนะ ต้องผ่านต้องผ่านพวกเด็ดเด็ดดวงเล็กที่เด็ดเก้าเก้ากล้องส่งกล้องศึกกล้องศึกนี่ ไม่รู้จะชกหรือเปล่าช่วงนี้ เยอะครับต้องผ่านก่อนก่อนที่จะเจอนาบิลคุณต้องต้องทำฟอร์มชนะพวกซุปเปอร์เล็กอะไรให้ได้ก่อน ครับผมทักทายครับผมครับ ครับทักทายครับชื่อไหนภาษาอังกฤษนี่ไม่ค่อยออกคุณ อะไร สวัสดีครับผม ข้อมูลที่แท้จริงแพ้ชนะครับครับใช่ครับ ข้อมูลข้อมูลเอาตรงนี้เอาไปประกอบดีกว่าอะ เราฟังเราฟังมวยหูเนี่ยเราฟังมวยหูเราจะรู้เราจะรู้ก่อนชก ก่อนชกสถานการณ์ชกจริงเรารู้ว่าเป็นยังไงเป็นไงแต่ว่าข้อมูลตรงนี้เราเราเอามาประกอบกับท่านใดที่ฟังหูอยู่แล้วอ่ะเอามาบวกกันเลยเพราะบางหู บังหูเขาอยู่ที่เวทีเอ้ยอยู่ที่น่าจะช่างแต่บังหูเขาไม่ได้เข้าครับ เขาไม่ได้เข้าหน้าตาชั่ง เขาใช้ข้อมูลที่ส่งต่อ ข้อมูลที่ส่งต่อมันอธิบาย อธิบาย อธิบายได้แต่ว่า ไม่ละเอียดเท่าข้อมูลที่ที่ผมนั่งพูดอ่าข้อมูลที่ผมนั่งพูดคือท่านใดอยากจะถามอะไรผมก็สามารถตอบตอบได้ณ เวลานี้เลยแต่ถ้าถ้าจบไลฟ์แล้ว มาถามย้อนหลังส่วนมากผมผมไม่ได้เข้ามาตอบครับบางทีเราก็ทำอย่างอื่นไป วันนี้มีวันนี้กี่ลูกครับ แฟนแมนครับผมแฟนแมนยู วันนี้ผมก็กลัวกลัวนะผม ผมกลัว กลัวไม่ได้กลัวแมนยูชนะนะผม พูดยาก ผมก็มั่นใจลิเวอร์พูลมากเลยแต่ผมอยากให้อีซักยิงนะแต่ไม่รู้จะยิงหรือเปล่า อ่าครับผมวันนี้เล่นเพื่อไทยครับเพื่อไทยชอบครับแต่ไม่ได้ชอบเยอะนะครับไม่ได้ชอบเยอะเพราะว่าเพื่อไทยเป็นมวยทรงทรง ไม่ใช่ว่าจะนิ่งจะอะไรมากมาย อยู่ในช่วงเลือกเลือกความมั่นใจครับสำหรับเพื่อไทยครับผม ครับขอบคุณข้อมูลคุณแดนสุรินทร์ครับอ่าไม่มีคำถามอะไรเพิ่มนะ มา ทวนมวยรักมวยชอบนะ ตอนนี้ใช้เวลาไปยี่สิบนาทีมวยรักมวยชอบครับ ไอ้คำว่าตัวเดียวกลับบ้านนี่ผมตัดทิ้งไปแล้วนะ เอาให้เป็นชอบมากที่สุดครับ โอ้ยชอบมากที่สุดมันมาอยู่คู่ที่หนึ่งอะ คู่ที่หนึ่งนี่สถิติไม่ค่อยดีด้วยอะ ชอบถ้าชอบก็ตามนะไม่ชอบผลเลยนะเพราะว่าผมชอบให้คู่หนึ่งทีไรเนี่ย มันบรรลัยทุกทีอ่ะ คู่ที่หนึ่งอ่ะผมชอบมวยชอบมากที่สุดวันนี้ครับชอบไปที่ วัชระชัยแอดสันป่าตองครับ อยู่คู่หนึ่งเลย ผมว่าวันนี้มองว่าสู้กันไม่ได้ แล้วผมเห็นการลดน้ำหนักวันนี้อ่ะ เนื้อสิงห์ลดสามปอนด์กว่า ยังไม่เหนื่อยเท่านินพระเบรกลดน้ำหนักเลย นินลดไปปอนด์หนึ่งเหนื่อยกว่าไอ เนื้อสิงห์ลดสามปอนด์นะวันนี้วันนี้ผมชอบไปที่วัชระชัยอสันป่าตองครับชอบมากที่สุดครับ แล้วก็ ลองมาจากวัชระชัยครับลองมานะก็จะเป็นทางด้านวุฒิไกรวาจักรวุฒิครับ จะให้ขึ้นเป็นตัวชอบมากที่สุดไม่เอาเรามันมันมันค่อนข้างเยอะครับ ค่อนข้างตลาดทรัพย์ค่อนข้างแพงแต่ความชัวร์ มันค่อนข้างจะชัวร์นะหลังจากที่ พี่ไก่พูดหนึ่งประโยคกับเราเออน้ำหนักมันก็เลยมาที่วุฒิไกรคู่นี้ชอบวุฒิไกร แล้วก็ลองมาครับ ชอบ เอฟ สามสิบห้า ราชานนท์ครับมองว่าสามยก สามยกไม่แพ้ครับมองว่าไม่แพ้ การที่ไม่แพ้คุณมีสิทธิ์ขยับขยายได้ครับ แล้วก็ชอบน้อยที่สุด เพื่อไทยครับไม่ได้ว่ากลัวอะไรหรอกแต่ว่าการให้มวยเราก็ต้องรู้ใจรู้ใจรู้ใจเด็กด้วยใจเพื่อไทยก็ไม่ใช่ว่าจะจะใจเต็มร้อยใจสู้ใจนั่นสักเท่าไหร่ครับโดนเยอะๆโดนหนักๆก็มีสิทธิ์ที่จะ หันซ้ายหันขวาแล้วก็ ไปตามสภาพไปตามใจตัวเองได้การให้มวยการให้มวยที่ชอบมากที่สุดผมเราต้องรู้ใจครับไอ้วัชรชัยเนี่ยผมรู้ใจว่าเป็นยังไงผมถึงให้วัชรชัยนะครับผมอ่า คู่สองเสมอสิงห์ไปครับ อันนี้ตามได้ส่วนได้ครับอันนี้ผมก็ขอโทษด้วยแต่ถ้า เอฟ สามสิบห้า ตั้งตั้งตั้งต่อที่ เอฟ สามสิบห้า ถ้า เอฟ สามสิบห้า ณตอนนี้ห้าสี่ชกไปชกมาเอ้ยมาหลุดสองหนึ่ง สามหนึ่ง ห้าสองเนี่ยแล้วพลิกแพ้อันนี้ถือว่ารอดตัวครับแต่ถ้าตั้งมาที่ เอฟ สามสิบห้า เสมอสิงห์หมดยกหนึ่ง ห้า สี่ หก ห้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า สองไม่มีนั่นเลยต้องต่อขั้นอย่างเดียวอันนี้ผมก็ยอมแพ้ครับถ้าเสมอสิงห์ม้วนเดียว แต่ว่าที่ผมวิจารณ์คือผมว่า เอฟ สามสิบห้า ไม่แพ้สามยกครับผม ครับผมอ่า เสมอสิงห์มีก่อนมีอาชีพก่อนชกสองแสนนะ จะมีเพิ่ม หรือไม่เพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังจากหูอีกทีนึงที่ใครฟังหูโอเคครับไม่มีอะไรถามละ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับง่วงนอนมาก เดี๋ยวกลับไปนอนละ ใช้เวลาไปยี่สิบสามนาทีครับ โอเคครับขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกการติดตามแล้วก็ ราคาผิด เรทผิด อย่าไปลุยนะอ่ะ สิ่งที่ผมวิจารณ์ไปถ้ามันผิดแล้วอ่ะผมวิจารณ์ไปสี่ตัวเนี่ย มวยยังไม่ชนะยังไม่ชกเรายังไม่รู้ครับแต่สิ่งที่จะ ถ้าจะตามคือดูเรทอ่ะเรทนิ่งเรทถ้าเรทได้เปรียบเรทมันผิดมันได้เปรียบมาที่ฝั่งเราลุยแต่ถ้ามันไม่ได้เปรียบ มันไปฝั่งเขาไม่ต้องไปยุ่งครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้มันมีสภาพแวดล้อมและ และตลาดทรัพย์ เยอะๆมันกำหนดได้ครับโอเคครับขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านทุกการติดตามครับขอบคุณครับ